ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel เขารู้จักเกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Vindication
Have you any idea why?
Vindication ก็เป็นเกมสำหรับเล่น 2-5 คนนะครับ เป็นเกมแนว Sandbox Euro Style นะครับ โดยที่ธีมของเราเนี่ยก็คือเราจะได้เป็นนักผจญภัยที่ผจญภัยในที่ต่างๆนะครับ หาผู้ร่วมทางไปปราบปีศาจ ไปเก็บเกี่ยวค่าประสบการณ์ เก็บของนู่นนี่นั่น แล้วก็สุดท้ายเนี่ยใครทำแต้มเยอะที่สุดคนนั้นชนะนั่นเอง ก็เดี๋ยวมากันดูกันดีกว่าว่าเกมเป็นยังไงบ้างครับผม มาดู setup ของเกมกันดีกว่านะครับคร่าวๆนะครับ ก็ก่อนอื่นก็คือวางการ์ดไว้ตามนี้เลยตาม position ที่มันบอก โดยที่อันนี้เนี่ยจะรวมแค่ base game ยังไม่ได้ใช้ตัวเสริม expansion อะไรที่ให้มาในกล่องนะครับ แล้วก็เราเนี่ย player board ก็จะได้บอร์ดนี้เป็นคนละอันนะครับ แล้วก็เอาด้าน ไอเนี่ยอะไรล่ะวะ scumbag เป็นด้านสีดำเนี่ยหงายขึ้นมา แล้วเริ่มมาเนี่ยเราจะเดินเท้าก่อนนะครับ ก็เอาเนี้ยมาวางข้างๆให้รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เราเดินได้แค่ 2 ช่องเท่านั้น แล้วก็วาง 8 เม็ดไว้ตรง potential 8 เม็ดไว้ที่ influence แล้วก็ 2 เม็ดไว้ที่ conviction นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้จั่ว journey card มา journey เจอสินนะครับ เอาเข้าไป journey card มานะครับ ซึ่ง journey card เนี่ยก็จะ บอกว่าเราเริ่มต้นที่ไหน เราได้ traveler หรือว่าคนติดตามเนี่ย companion เราเนี่ยเป็นสีอะไรนะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรละนอกนั้นก็คือมันก็จะบอกเฉยๆว่าให้วางอะไรไปยังไงแค่นั้นเองนะครับอันนี้ผมได้สีฟ้าผมก็จั่วสีฟ้ามาแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มที่เลข1เนี่ยผมก็เอาตัวธงผมเนี่ยไปวางที่เลข1นะครับ เวลาเรายืนจุดไหนเนี่ยให้จั่ว location ของข้างๆนั้นวางทันทีนะครับ ให้รู้ว่ามี location อะไรให้ใช้บ้าง ตอนนี้มีแต้มด้วยนะครับโซ companion โทษทีผมคันคอหน่อยอาจจะพูดแปลกๆ ซึ่งแต้ม companion เนี้ยให้มา 3 แต้มนะครับ เริ่มมาแต่ละคนจะเอาแต้มไว้ที่ 15 แต้ม บวก companion ด้วย 3 แต้มก็ขึ้นไป 3 แต้ม หากเราเสีย companion ตัวนี้ไปแต้มจะลดด้วยนะครับ ระวังด้วย ยกเว้นจะมีบางเงื่อนไขที่เราเสียแล้วแต้มไม่ลดก็มีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ให้ระวังเหรียญเนี้ยไว้ที่มุมทั้ง 4 มุมด้วยนะครับ ในมุมที่เป็นแต้ม 30 อันนั้นก็น่าจะเป็น 45 ใช่ 30 45 แล้วก็ 60 เนี่ย แล้วก็วางไว้ที่มุมต่างๆด้วย เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่มีแต้มของใครคนหนึ่งไปโดนเหรียญนั้นให้พลิกเหรียญแล้วก็เปิด end game trigger มานะครับ โดยที่เริ่มมาเนี่ยเราจะเปิด end game trigger 2 อัน หมายความว่าอะไร หมายความว่าเมื่อมีใครก็ตามครับทำตามนี้ได้ปุ๊บเนี่ย เราจะเล่นอีกรอบหนึ่งเป็นรอบสุดท้ายนะครับ <coughs> แล้วก็จบเลยแล้วมาดูว่าแต้มใครเยอะสุดคนนั้นชนะ ได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็พอหมายความว่าเวลาแต้มเราเยอะขึ้นเรื่อยๆ อันนี้มันก็จะจั่วเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ บีบให้เกมจบได้แล้วประมาณนั้นนะครับ เผื่อไม่มีใครทำอะไร 2 อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดของ setup ครับเอามาดูวิธีเล่นกันต่อนะครับ ก็ในนี้แต่ละคนก็จะได้เป็น player reference sheet นะครับ ซึ่งช่วยได้มากเลย จะบอกว่า action ตาหนึ่งเราต้องทำอะไรบ้าง สิ่งที่เราต้องทำนะครับ คือ activate move และ visit หรือ rest นะครับ โดยที่ 3 อันนี้เราจะทำอันไหนก่อนหลังก็ได้นะครับ โดยที่ถ้าเรา move เนี่ย เราก็จะ move ได้ตาม movement speed ของเราที่ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวในอนาคตเราสามารถอัปเกรดได้แบบจากเดินเท้าให้กลายเป็นขี่ม้า จากขี่ม้าให้กลายเป็น กระขี่ไอตัวเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่จากขี่ม้าให้กลายเป็นขี่กระจงนะครับปลูกให้ห่างจากตัวบ้านนะครับ <laughs> แล้วก็จากขี่กระจงกลายเป็นขี่ตัวบินอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เริ่มมาเนี่ยให้เราเริ่มที่เดินเท้านะครับ เดินได้ 2 ช่องเวลาเดินก็เดินไปเลย เราจะเดินจากสามเหลี่ยมไปสามเหลี่ยมที่ติดกันนะครับ อันนี้มานี้ได้ไหมไม่ได้มันไม่ติดกันเนี่ยติดกันหนึ่ง พอเดินปุ๊บเนี่ยจั่วทันทีนะครับ เพราะว่าเผื่อเราจะตัดสินใจว่าหยุดเดินอะไรประมาณนี้เราก็จะเจอสถานที่ใหม่ ผมเดินมานี่ด้วยกันสองเราก็จะจั่วอีกอันนึงครับ อันนี้ผม set up ไว้แบบ 3 คนนะครับ แต่ว่าผมเล่นให้ดูแค่ 1 คนก็พอขี้เกียจเอาหลายๆอย่างมาวางมันรกนะครับ โดยที่ 3 คนผมลืมบอกไปนิดนึงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า 3 คนจะใช้ 2 อันนะครับ ถ้าเล่น 2 คนใช้ 1 อันนะครับ ก็คือใช้น้อยกว่า player 1 อันนั่นเอง เดี๋ยวบอกอีกที ว่ามันมีดีอะไรตรงนี้นะครับ เนี่ยคือการเดินนะครับ การ move นั่นเอง ต่อไป activate ล่ะ <coughs> มาดู visit กันดีกว่า <coughs> visit เนี่ยเราก็เลือกได้ว่าเราจะ visit ที่ไหนก็ได้ หรือถ้าเราไม่ visit เราต้องทำอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องทำอันใดอันหนึ่งเลยนะครับ บังคับว่าสามอย่างเนี้ยต้องทำนะครับ แต่นี้เลือกได้ว่าจะ visit หรือ rest นะครับ ถ้าจะ visit ครับก็เลือกสถานที่ที่อยู่ข้างๆเรา ซึ่งเราจะอยู่ข้างๆสถานที่ 3 อันนี้เห็นไหมเพราะเป็นสามเหลี่ยม อันนี้อยู่ข้างเราข้างเราข้างเราอันนี้ไม่แล้วเพราะเราเดินออกมาแล้วนะครับถ้าเราจะทำอันนี้เราก็ทำอันนี้ได้ทำนี้ทำนี้ได้ อันนี้เลือกเอาว่าเราจะทำอันไหน เดี๋ยวทำอันไหนทำอะไรได้เดี๋ยวผมอธิบายทั้งหมดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่คือการ visit ส่วนถ้าเราจะ rest นะครับ เราก็สามารถที่จะ เอ้ย ขอไม่เข้าอันไหนเลย ขอ rest แล้วกัน ถ้าเรา rest นะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนเม็ดเนี้ยไปด้านขวาได้เม็ดหนึ่งนะครับ ซึ่งยิ่งไปด้านขวาเยอะๆยิ่งดีนะครับ ขออธิบายคร่าวๆไว้ก่อนแล้วกัน ไอ้ตรงเนี้ยคือเม็ดที่ยังใช้ไม่ได้นะครับ หมายความว่าอยากใช้ทำไงล่ะกันเนี่ยก็ augment power นะครับ เกมนี้จะใช้คำว่า augment power เนี่ยเห็นไหมเขียนบอกเลย rest and augment 1 power นะครับ <coughs> หรือเอาจากนี้ไปตรงนี้ก็ได้ ซึ่งเม็ดนี้มันจะมาใช้ได้ 3 เงื่อนไขตรงนี้เดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็คือการ rest นั่นเอง ต่อไปมาดูการ activate นะครับ activate อะไรล่ะ activate เนี่ยเราเลือกได้ว่าเราจะ activate companion เรา หรือว่าคนติดตามซึ่งผมมีอยู่แล้วตัวหนึ่งเห็นไหมหรือจะ activate ตัวเราก็ได้นะครับ <coughs> companion เราเนี่ยถ้าเรา activate มันจะได้ความสามารถตรงนี้ด้วยในตานั้นๆนะครับ เพราะนั้นถ้าเราอยากใช้ผลตรงนี้ก็ activate มันก่อนก่อนที่ไปทำอย่างอื่นนะครับ เวลา activate companion ครับ ให้เอา 1 influence ของเรามาวางไว้ตรงนี้ ให้รู้ว่า เฮ้ย กู activate แล้วนะครับ activate companion ตัวนี้ ก่อนอื่นสิ่งที่ได้คือตรงนี้นะครับ ก็คือได้ค่า intelligence ใช่ป่าวะ อันนี้เรียกว่า intelligence เอา knowledge ค่า knowledge 2 นะครับ เวลาได้ค่า knowledge เวลาเราได้ค่าอะไรก็ตามนะครับ ให้เอาจาก influence ไป แล้วก็ไปเติมที่บอร์ดกลาง ผมได้ค่า knowledge สีฟ้า นี่ผมก็มาวางไว้ โดยที่ตั้งแต่ set up เนี่ย เราจะวางไอ้เม็ดนี้ไว้อยู่แล้วนะครับ อย่างละเม็ดไว้ที่inspiration strength แล้วก็ knowledge นะครับ อย่างละเม็ดตั้งแต่ set up นะ อันนี้ผมลืมบอกนิดหนึ่งนะครับ <coughs> นี่คือการ activate ไอตัว companion นะครับ หรือถ้าจะ activate ตัวเราทำยังไงนะครับ เราก็ไม่ activate อันนี้ ขอ activate ตัวเราก็แค่เอา 1 เม็ดไปวางไว้ที่ค่าใดค่าหนึ่งก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น strength knowledge หรือว่า inspiration นั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้เม็ดตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือน resource ต่างๆ ที่ไว้ใช้จ่ายในการทำนู่นทำนี่หยิบการ์ดนี่หยิบการ์ดนี่เดี๋ยวมาอธิบายในสถานที่อีกทีหนึ่งเลยนะครับหลักๆแล้วส่วนใหญ่จะอยู่ที่สถานที่เลยนะครับอ่ะ เมื่อเราทำอันนี้หมดแล้วก็จะจบตานะครับ แต่ในระหว่างนี้เราสามารถทำอันนี้ได้ด้วยคือ bonus action bonus action คือทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ อันแรกคือ control a region นะครับ ถ้าเราอยากจะ control a region ครับ ก็แค่เอา 1 เม็ดจาก conviction เนี่ย ไปวางไว้ในสถานที่ที่เราต้องการจะ control นะครับ 1 อันนะครับ ซึ่งเวลา control แล้วดียังไงเมื่อเวลามีใครมาใช้ตรงนั้นเราจะได้แต้มด้วยนะครับ แล้วก็ตอนจบเกมจะได้แต้มตามนี้ด้วยนะครับ <coughs> นี่คือการ control แต่ถ้าเกิดว่ามีเม็ดของคนอื่นอยู่แล้ว แล้วอยาก control ต้องจ่าย 2 เม็ดนะครับ ก็คือเอาเวลาจ่าย 2 เม็ดเอาเม็ดหนึ่งมาวางไว้ตรงนี้ ส่วนอีกเม็ดหนึ่งอ่ะกลับคืน influence เกมนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะใช้จ่ายเม็ดไปด้วยอะไรก็ตามมันจะกลับคืนนี้ทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เกือบทั้งหมดเรียกว่าเกือบทั้งหมดดีกว่าเผื่อผมผิดพลาดอะไรแต่เท่าที่เจอมาก็ทั้งหมดเลยนะ <coughs> นี่คือการ control region นะครับ ต่อไปการ gain proficiency คืออะไรนะครับ เราสามารถใช้ 3 attribute ของค่านั้นๆ สมมติผมมี courage อยู่ 3 อัน ผมขอใช้ 3 courage เพื่อเอาอันนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้จะให้เรามีค่า 2 แต้มนั่นเอง แล้วก็จะนับเป็นการ์ดเนี้ย2ใบนะครับ เดี๋ยวตอนจบเกมเนี่ย มันจะมีแจกอันนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่มีการ์ดสีต่างๆ เยอะที่สุดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามี proficiency เนี่ย มันจะนับอันนี้เป็นการ์ด2ใบด้วยเหมือนเรามีนี้ 1 อันแล้วมีนี่อีก2อันก็เท่ากับมีการ์ด4ใบนั่นเอง แล้วเราก็จะเอาเหรียญตาของสีนั้นไป อันนี้คือสีนี้ใช่ไหมเนี่ยได้ 7 แต้มเลยนะครับ มันจะมีอันที่ทำยากและทำง่าย อันที่เป็น basic attribute เนี่ย3อันนี้จะได้แค่ 5 แต้ม อันที่เป็น advanced attribute จะได้ 7 แต้ม เดี๋ยวบอกอีกทีว่า advanced attribute ได้ยังไงนะครับ แต่การเอา proficiency เนี่ยก็แค่จ่ายค่านั้นๆ 3 เม็ดแล้วก็หยิบไปนะครับ อ่ะมาดูต่อนะครับ ต่อไปก็คือการ vindicate yourself นะครับ vindicate yourself คือทำให้เราจากเป็นตัวโง่ๆ ไม่มีชื่อเสียงอะไรเลย กลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังกลายเป็นฮีโร่นะครับ เราจะทำยังไงก่อนอื่นคือเราต้องเอาเนี้ยออกให้หมดมาไว้ฝั่งนี้ หรือไว้ตรงไหนก็ได้แต่ต้องไม่มีเม็ดอยู่ในนี้นะครับ และมีแต้มถึง 25 แต้ม เมื่อเราทำอย่างนั้นได้เราจะสามารถพลิกด้านได้นี่ แล้วเราจะกลายเป็น vindicated เนี่ย you the vindicated นะครับซึ่งเวลาเราเป็นอันเนี้ยอย่างแรกคือเรามีได้ 5 แต้มตอนจบเกมนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ activate เราเนี่ยจะได้2 status เลยนะครับอันแรกอันนี้ได้แค่1นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการเร่งเอานี้ออกก็ช่วยได้เยอะนะครับ แล้วแต่ว่าเราทำอะไรก่อนละต่อไปนะครับก็คือrecover influence นะครับ ก็คือในระหว่างตาเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเม็ด influence จากที่ไหนก็ได้ยกเว้นในช่องนี้นะครับ จากที่ไหนก็ได้เลยนะครับ ที่เป็นเม็ดสีของเราเอากลับคืนมาที่ตัวเรานั่นเองนะครับ เอาอย่างนี้คืนก็ได้ เอาจากในบอร์ด 1 เม็ดคืนก็ได้แต่ได้แค่ 1 เม็ดนะครับ แต่ถ้าเราจะเอาเม็ดจากcompanion คืนนะครับ ตัวนี้จะหายไปเลยเพราะฉะนั้นระวังด้วย พอหายปุ๊บแต้มเราหายด้วยนะครับ เหมือนเราไล่มันออกเราไม่ให้อาหารมันแล้ว <laughs> เหมือนเราต้องคอยไปให้อาหารมันแล้วมันช่วยเราอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้งานสมมติตาหน้าๆเราใช้งานมาอีกเม็ดมันก็จะไปดองเงี้ยนะครับ กลายเป็นว่าเม็ดเราก็จะมีmaximum ที่น้อยลง เราต้องพยายามเอานี้ออกมาด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวมันจะมีวิธีเอาเม็ดคืนจากอันนี้โดยที่ไม่ไล่มันออกเดี๋ยวมาดูที่สถานที่กันนะครับ สถานที่หลักๆแล้วทุกอย่างอยู่ที่สถานที่หมดเลย มาดูbasic concept มันกันดีกว่านะครับ สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราทำได้คือสามารถ convert heroic attributes นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราสามารถทิ้งอันนี้ 2 อันเพื่อเปลี่ยนเป็นอันนี้ได้ก็คือทิ้งสองอันเปลี่ยนเป็นตรงกลางหรือทิ้งอันนู้นทิ้งอันนี้กับนู้นแล้วเปลี่ยนเป็นนี้หรือทิ้งอันนู้นนู้นเปลี่ยนเป็นนี้นะครับเลือกเอาแต่ว่าตาหนึ่งทำได้ทีเดียวนะครับ แล้วก็เม็ดที่เหลือเนี่ยอย่างที่บอกมันก็จะกลับเข้า influence ตลอดนะครับ <coughs> นี่ก็คือทั้งหมดที่เราสามารถทำได้ในตาของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนไปดูสถานที่ต่างๆ ขออธิบายเรื่องการ control ให้ชัดเจนก่อนแล้วกันนะครับ เมื่อเรา gain control นะครับ เราจะ gain control ได้เราต้อง visit ที่นี่ด้วย ซึ่งเราจะ gain control ก่อนแล้วค่อย visit หรือ visit แล้วค่อย gain control ก็ได้ แต่เนี้ยมันจะเป็น optional action คือทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ เมื่อเรา gain control เราจะได้ 2 แต้มทันทีนี่ลืมบอกไปนะครับ และเมื่อไหร่ก็ตามมีคนมาใช้เราก็จะได้แต้ม 2 แต้มเลยจบเกมก็จะได้แต้ม 2 แต้มถ้ามีเม็ดของเราอยู่นั่นเองนี่คือการ control นะครับ มาดูสถานที่ที่มากับตัว base game กันดีกว่านะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ อย่างแรกคือสถานที่ที่สามารถเพิ่ม attribute ของเราได้ก็จะมีอยู่ 3 อันนะครับ คือ Library Holy Shrine แล้วก็ Fort นะครับ โดยที่ถ้าเรามา visit ที่เนี่ยจะได้ค่า attribute ตรงนั้นอย่างละ 2 นั่นเองนะครับ เวลาได้ค่า attribute ก็อย่างเหมือนเดิมเอาจาก influence ของเรา 2 ไปวางนะครับ หรือเวลาเราใช้จ่ายอะไรก็ตามในนี้ที่มันลบๆเนี่ยก็คือเอาจากใน attribute board เนี่ยเอากลับมาที่ influence นั่นเองนะครับผ่านไป 3 อันนะครับ ต่อไปมาดูอันนี้นะครับ Academy ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้เราสามารถได้ค่า attribute ได้นะครับ โดยให้เราเนี่ยทอยลูกเต๋านะครับว่าเราจะได้ค่าอะไรนะครับ พอทอยเสร็จปุ๊บเนี่ยสมมติได้ค่า courage 1 ก็วางไปนะครับ แต่ Academy มันยังมีดีกว่านั้นอีกครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราทอยแล้วเนี่ยและได้ค่า Attribute ที่เรายังไม่เคยมีเลยนะครับ เราจะได้ทอยอีกครั้งหนึ่ง อันนี้โคตรดีนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะชอบมาตรงนี้มากกว่าไอตัว 3 อันนั้นนะครับ แต่ว่า 3 นั้นมันเหมือนเลือกได้ไง ว่าเราจะเอาค่า attribute อะไรนะครับ ต่อไปนะครับก็คืออันนี้ command post นะครับ ถ้าเรามาที่นี่ครับ เราเสีย3 strength เราสามารถอัปเกรดการเดินทางเราได้จาก 2 ให้กลายเป็น 3 นะครับ แล้วก็แต้มขึ้นทันทีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามา command post อีกก็จาก 3 ก็จะกลายเป็น 4 นะครับ แต้มขึ้นทันทีเวลาอะไรที่โชว์แต้มแต้มก็จะขึ้นทันทีเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ต่อไปนะครับ หรือถ้าขึ้นตอนจบเกมอะไรก็ฝากแย้งมาด้วยคนอื่นจะได้เข้าใจตรงกันเผื่อผมเข้าใจผิดพลาดนะครับ ต่อไป inn นะครับ เมื่อเรามาตรงนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้ค่าอะไร ใช้ค่า strength 2 ใช้ค่า knowledge 2 หรือใช้ค่า inspiration 2 นะครับ ถ้าเราใช้ค่า strength 2 เนี่ย เราจะได้หยิบไอตัวเนี้ยไปนะครับ ไปเป็น companion นะครับก็คือหยิบการ์ดสีแดงนั่นเองไปเป็นผู้ช่วยเรา ซึ่งเวลาหยิบมาปุ๊บ ก็อย่างแรกคือเราจะได้แต้มทันที 3 แต้มนะครับ แล้วก็เราก็สามารถมา activate มันได้เพื่อความสามารถตรงนี้ แล้วก็แถมได้ค่า stat ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ค่าสีเหลืองหรือค่า inspiration จะได้อันนี้แทนนะครับ ส่วนถ้าใช้สีฟ้าหรือ knowledge ก็จะได้ใบนั้นแทนนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าไอ้ใบพวกนี้ถ้าเราเก็บได้เยอะที่สุดตอนจบเกมมันจะมีแต้มด้วยอย่างที่อธิบายไปขั้นต้นนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมี ตรงนี้นะครับ สีม่วง กับสีเขียวนะครับ อันนี้คือเราสามารถใช้ค่า heroic attribute ก็คือค่า attribute ที่มันได้ยากๆหน่อยที่ต้องมารวมกันผสมกันนะครับ ใช้ค่า wisdom 2 ครับ เพื่อจั่วไอตัวนี้ได้นะครับ นี่การ์ดนี้มันเรียกว่าการ์ด trait นะครับทำให้เรามีความสามารถพิเศษเพิ่มเติมนะครับนะมาดูกันเหมือนอันนี้บอกว่า gain 2 each turn you convert to อันนี้ก็คือเราจะได้ 2 แต้มตลอดนะครับ เมื่อเราเนี่ยได้ค่า courage เมื่อเราเปลี่ยน 2 เนี่ยให้มันเป็น courage นั่นเองนะครับ มันจะเพิ่มความสามารถพิเศษให้เราทำให้เรามีเงื่อนไขในการได้แต้มเยอะขึ้นนะครับ เพราะนั้นถ้ารีบมาเอาค่านี้แล้วก็หยิบการ์ดเขียวไปก็ดี ส่วนอันนี้ครับถ้าเราใช้สีม่วง 2 อันเราจะได้หยิบการ์ด relic นะครับ การ์ด relic จะอยู่ตรงนู้นนะครับ การ์ด relic เนี่ยก็จะเป็นการ์ดประมาณมาดูกันนะครับ ได้มาเนี่ยได้ 2 แต้มนะครับ แล้วก็นี้บอกว่า use 1 influence from this ใช่ใช่จำได้แล้ว เวลาเราได้ relic มาให้เราเอา influence เนี่ยมาวางไว้นี้เลย 1-3 อันเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วเราสามารถใช้เนี้ยเพื่อ จ่าย influence ไปไอ้จ่ายค่าในเนี้ยไปเพื่อที่จะใช้ความสามารถอย่างนี้ได้นะครับเหมือนอันนี้ก็คือทำให้gain control ได้เลยนะครับ ซึ่งมี 3 อันก็ทำได้ 3 ที คือ relic เนี่ยมันจะมี limit ของมันอยู่แต่ของแต่ละอย่างมันดีมากๆเลยนะครับ ต่อให้ทำได้แค่ 3 ทีต่อทั้งเกมก็ทำให้เราเนี่ยบางทีก็ได้เปรียบศัตรูขึ้นมานะครับ ได้เปรียบผู้เล่นฝั่งตรงข้ามนะครับ ต่อไปนะครับก่อนที่จะมาดูอันนี้ อันนี้จะเป็นมีอะไรเยอะแยะมากมายหน่อย อันนี้จะเป็นการล่าปีศาจเดี๋ยวอธิบายทีหนึ่งมาดูชายก่อนแล้วกันนะครับ ชายเนี่ยเราสามารถใช้ 1 inspiration นะครับ เพื่อเอาเม็ด 2 เม็ดออกจาก ตัวนี้นะครับ ตัว companion เราสมมุติเราใช้งานไปเยอะแล้วใช่ไหมเรามีเม็ดให้ใช้เหลือน้อยแล้ว เราขอไปที่ใช้ครับใช้1 inspiration นะครับ เราก็จะเอา 1 เม็ดจาก inspiration ออกมา แล้วก็เอา 2 เม็ดเนี้ย กลับคืนมานะครับ โดยที่อันเนี้ยไม่ต้องไล่มันออกด้วยนะครับ ซึ่งก็ มันเดี๋ยวพอเล่นไปเรื่อยๆ เราก็ต้องมาตรงนี้บ้าง ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีเม็ดใช้นะครับ อ่ะต่อไปมีอะไรอีกนะครับ มีไอ้นี่อยู่ไหนวะนี่นะครับ เราสามารถใช้ 1 knowledge นะครับ เพื่อ ย้ายเม็ดได้นะครับ ย้ายเม็ดยังไงก็อย่างที่บอกเพื่อเขาเรียก augment power augmented power นะครับเพื่อย้ายจากนี้มานี่หรือย้ายจากนี่มานี่นั่นเองนะครับ ใช้ 1 knowledge ต่อไปนะครับก็คือ อันนี้สุดท้ายแล้วนะครับคือ The Gaping Maw นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นเหมือนรังปีศาจนะครับ เราจะต้องสู้กับ monster ซึ่งนี่เลยอยู่ข้างหน้าเราเลยนี่ monster คือตัวนี้ แต่เราต้องใช้ค่า 2 courage ด้วยในการสู้กับ monster นะครับเวลาสู้ monster ครับง่ายๆเลยเราก่อนอื่นเราจะต้องมี companion อย่างน้อยตัวหนึ่งเพื่อเอาตัวนี้มาสู้คือเราไม่สู้เองนะครับ ใช้คนอื่นสู้นะครับแล้วเราก็จะทอย 2 ลูก ทอยเสร็จปุ๊บนะครับ อันนี้เป็นค่าประสบการณ์ที่เราจะได้หลังจากปราบ monster ตัวนั้น อันนี้คือสิ่งที่เราจะโดนนะครับ ซึ่งหน้าเต๋านี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 หน้าเต๋าด้วยกัน อันนี้คือวืดนะครับทำให้เราไม่โดนอะไรเลยโชคดีไปนะครับ ได้นี้ด้วยแล้วก็ได้การ์ด monster มาด้วยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่า ได้อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือว่าเรา companion ตายนะครับ พอ companion ตายเนี่ยให้เราทิ้ง companion นั้นออก แล้วก็แต้มลดตามค่า companion ที่เราเคยได้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเรามีเม็ดอยู่ที่ conviction เนี่ยเราสามารถทิ้งหนึ่งเพื่อปกป้อง companion ไม่ให้มันตายได้ เวลาทิ้งก็คือเอาคืน influence นั่นแหละ influence คือกองทิ้งนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้เหมือนแบบเฮ้ย companion เราได้รับบาดเจ็บนะครับ ซึ่งวิธีรักษา companion ครับคือเอา 2 เม็ดจาก influence ไปวางไว้ที่มันนะครับแค่นั้นเองนะครับ นี่ก็คือการปราบ monster นะครับ monster ดีตรงไหน monster จะทำให้เราได้แต้มตอนจบเกมที่เยอะมากๆก็ในปราบได้เนี่ยได้ก่อนเลย 5 แต้มนะครับ นี่บอกตอนจบเกมจะเป็น 2 แต้มทุกๆ1 honor 1 courage ที่เรามีคำว่า honor คำว่า honor เนี่ยหมายถึงแต้มนะครับ ซึ่งเราดูสัญลักษณ์ก็ได้ หรือจะอ่านก็ได้ ซึ่งมันก็จะ บอกถึงกัน ส่วนนี้มันคือมันเตือนเฉยๆว่าเวลาสู้เนี่ยถอยลูกเต๋า2ลูกนี้นะครับอย่าลืมว่าได้นี้ด้วย ไม่ว่าเราจะแพ้ชนะก็ได้อันนี้นะครับ นี่ก็คือการปราบ monster นั่นเองนะครับ นี่คือทั้งหมดและของ building ที่ให้มาที่เล่นกับตัวหลัก แต่ก็จริงมาดูว่ามี building อะไรอีกนะครับคร่าวๆนี่ก็คือ building ที่ให้มาทั้งหมดกับตัวเกมนะครับ มันก็ยังมีอันนี้ที่ทำให้เราได้โทเค็นอันนี้นะครับ เอาไว้ เดินได้อะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ทำให้เราได้การ์ดชนิดพิเศษนะครับ อันนี้ก็ทำให้เราแบบเฮ้ยมาทิ้งเอาไล่ companion ออกได้แล้วก็ได้ 3 แต้มนะครับ ส่วนอันนี้ก็ มาเอาเพชรมาขาย ซึ่งมันก็จะมีเหมืองเพชรเนี่ยให้เราไปขุดนะครับเนี่ยมันก็จะมีอันนี้ทำให้เรา ได้เล่นอีกตาหนึ่งมั้งอะไรจำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมยังไม่เคยเล่นเลยรวมถึงก็มีพื้นที่เป็น building site ที่เราเอาไว้สามารถสร้าง monument ของเราได้นะครับ มันก็จะมีโมดูลเอาไว้ทำ monument ด้วยเนี่ย monument ก็จะเป็นพวกนี่แหละครับ เป็น figure เท่ๆเลยเอามาวางให้รู้ว่าเฮ้ยกูสร้าง monument ตรงนี้แล้ว แล้วก็มันจะส่งผลกับช่องรอบๆ อะไรประมาณนั้นนะครับ เหมือนเราได้ control แต่เป็น control แบบวงกว้างนะครับ แล้วก็จะมีเรื่อง บอร์ด monster อะไรก็ไม่รู้ ซึ่งมันจะต้องเล่นกับไอสถานที่ที่เป็นของ monster ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีอะไรเยอะแยะมากมายเลย แต่ที่ผมอธิบายเนี่ยคือคอนเซปต์ basic game ซึ่งแค่ basic game นี่ก็ดีแล้วสนุกแล้วนะครับ รวมถึงมันยังมีไอ้นี่ด้วย เป็นเหมือนแบบโทเค็นสามเหลี่ยมนะครับ เอาไว้ใช้ได้เนื่องในหลาย ๆ โอกาสมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยเอาไว้จองที่ก็ได้นะครับ วางไว้ในบอร์ดนี้ก็ได้เพื่อให้ได้ค่าได้ตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือมันเอาไว้ใช้ได้หลากหลายมาก ๆ นะครับ ในตาหนึ่งเราสามารถใช้มันได้ทีเดียวนะครับ นี่ก็คือ คร่าวๆของเกม Vindication นะครับ ตอนจบเกมเนี่ยเมื่อมีใครทำนี้ได้ปึ้งเนี่ยก็เล่นอีกรอบหนึ่งแล้วก็แต้มใครนำอยู่คนนั้นก็ชนะเกมไปนะครับ เดี๋ยวมาดูfinal thought ผมดีกว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม ก็อย่างที่เห็นครับเกมนี้คือให้อะไรมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเอาจริงแค่ตัวหลักอย่างเดียวเนี่ยก็สนุกแล้วนะครับ หรือพอจริงเนี่ย หลายๆ คนที่ซื้อเกมนี้ไปก็เห็นว่าแทบไม่ได้เล่นทุกตัวเสริมเลย เพราะว่าหลาย ๆ ตัวเสริมมันเพิ่มความยุ่งยากมากๆ คือเหมือน มันสนุกที่ตรงนี้แล้วมันให้อารมณ์เหมือนเราเล่น อิสตันบูลอ่ะที่เราต้องเดินไปทำ action ในที่ต่างๆ เพื่อทำยังไงก็ได้ให้แต้มเราเยอะที่สุดนั่นเองนะครับ แต่หลายๆ คนก็มีใส่ไอ้พวก building เพิ่มเติมไปด้วย ซึ่งผมก็ใส่สิ่งที่ผมใส่นี่ก็คือแบบพวก อะไรนะ Temple Ruin อะไรเงี้ยที่ทำให้เราจั่ว quest ได้ทำให้เราสามารถมีวิธีได้แต้มได้อีกทางหนึ่งโดยการทำ quest นะครับ แล้วก็รวมถึงไอ้ตรง ไอ้นี่ด้วยที่ผมใช้อะไรนะ Wheel of Wishes ก็คือไปจั่ว token bless แบบเป็น token random random มาว่าเราจะได้อะไรเงี้ย ซึ่งอันนั้นก็โอเคนะครับทำให้แบบว่าเฮ้ยเราอยากไปสุ่มดวงแล้วก็มาตรงนี้ได้นะครับ นี่ก็คือ คร่าวๆเนาะของเกมนี้มาดูข้อดีข้อเสียมันก่อนดีกว่านะครับ ข้อดีคือยิ่งใหญ่อลังการและเป็น sandbox เท่ๆอีกเกมหนึ่งนะครับ คือหลายคนเนี่ยชอบเกมแนว sandbox มากแล้วก็เกมแนว sandbox เนี่ยไม่ค่อยมีให้เล่นเท่าไหร่นะครับ มีนับเกมได้เลยนะครับ มันไม่เยอะนะครับ ซึ่งแนว sandbox หมายถึงอะไร หมายถึงที่มันจำลองโลกโลกหนึ่งมาให้คุณนะแล้วคุณสามารถทำอะไรในโลกนั้นก็ได้นะครับ โดยที่มันก็จะมีเงื่อนไขในการชนะไปเหมือนไซย่าคือมีชื่อเสียงดีที่สุด แต่วิธีการได้มาซึ่งชื่อเสียงเนี่ยมันมีหลายวิธีมากๆเลย หรือว่าจะเป็นWestern Legend เหมือนกันที่เป็นคาวบอยทำไงก็ได้ให้เป็นคาวบอยเนี่ยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้ได้ แต่มันมีหลายวิธีที่ทำให้เป็นอย่างนั้นได้ อันนี้ก็เป็นเช่นเดียวกัน เราจะต้องเป็นนักเดินทางที่ยิ่งใหญ่มีชื่อเสียงให้ได้เยอะให้ได้นะครับ แต่ก็อย่างที่เห็นว่ามีหลายวิธีมากๆ ไม่ว่าจะไปเอา companion ไปปราบ monster ไปเก็บ item ต่างๆ ที่ทำให้เราได้แต้มเยอะขึ้นนะครับ หรือไป control ที่ต่างๆอะไรเงี้ย คือ แล้วก็เท่าที่เห็นก็คือแต้มแต่ละจุดก็ อยู่ในเกณฑ์ balance นะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยมีสายไหนที่โกงกว่าสายไหน เพราะว่าเท่าที่ลองเล่นมา 3 ตาเนี่ยก็คือพยายามลองเล่นหลาย ๆ แบบแต่แต้มมันก็ได้พอๆเดิมหมดเลย มันขึ้นอยู่ว่าจังหวะในการเดิน จังหวะในการใช้สถานที่ด้วยนะครับแล้วก็แต่ละคนเนี่ยมันไม่สามารถเดินไปในช่องเดียวกันได้ก็ทำให้มันมีการบล็อกกันได้ด้วยนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็ยืดหยุ่นอะคือเกมนี้เอาจริงมันแทบไม่ได้ขัดอะไรเลยนะเหมือนแบบต่างคนต่างเล่น เพราะว่า อย่างมากก็ไปแย่งซื้อการ์ดที่มันโชว์อยู่นะครับ แต่ความจริงเนี่ยเราสามารถที่จะจั่ว random จากบนกองได้ด้วย ถ้าเราไม่สนใจตัวนั้นนะครับ และสามารถจั่วได้มากกว่า 1 ใบด้วยโดยการจ่าย conviction power เพื่อใช้ empower draw นั่นเองเป็น action พิเศษเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่า empower draw ยังไงรบกวนไปดูในคู่มือแล้วกันนะครับ เพราะผมไม่เคยใช้เลยแล้วผมก็เลยจำไม่ค่อยได้นะครับ เพราะรู้สึกว่า conviction เนี่ยเอาไปใช้ control ดีกว่านะครับ ดีกว่าเอามาใช้จั่วสุ่มๆ ให้มันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ยกเว้นจะมี แต่ conviction มันได้ยากมากๆ ไม่มีใครที่มีแบบล้นอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือข้อดีของมันเนาะก็คือความหลากหลายในการได้แต้มนะครับ แล้วก็คอนเซปต์เกมที่ดูดีมากๆ เป็นแนวธีม Ameritrash ที่เป็นยูโร คือมันไม่ได้ความรู้สึก Ameritrash ที่แบบสู้ monster ได้อัปเกรดตัวละครแต่มันดูเป็นยูโรจริงที่แบบว่าเราเอา resource ต่างๆ มาจ่ายเพื่อซื้อการ์ดแต่ resource มันก็คือค่า stat อะไรต่างๆนั้น แล้วก็รวมถึงเราก็จะมี limit ด้วย resource ว่าเรา limit ได้เท่าไหร่ หรือเราจะขยาย limit ของเรา หรือเราจะเอา resource ไปซื้อความสามารถเพิ่มเติมมา ซึ่งได้แต้มด้วยอะไรเงี้ยคืออย่างที่เห็นเห็นไหมถ้าพูดแค่นี้มันก็จะอารมณ์เหมือนยูโรทั่วไป แต่เขาทำ appeal ทำวิธีการเล่นทำธีมมาให้น่าสนใจกว่ายูโรหลาย ๆ เกมมาก ๆ เลยนะครับ มาดูข้อเสียบ้างข้อเสียอย่างแรกคือ downtime ที่สูงมากๆนะครับ เล่น 4 คนนี่รอจนเหงือกแห้ง5คนนี่ไม่คิดจะเล่นมันแน่นอนนะครับ เกมนี้แนะนำ2คนหรือ 3 คนเท่านั้นพอนะครับ อย่าเล่นเยอะกว่านี้เลยนะครับ3คนกำลังดีนะครับ2คนก็ได้2คนก็เพลินๆแต่ผมรู้สึกว่าชอบ interaction ของ 3 คนมากกว่าที่แบบมันแน่นมากกว่าประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันเหมือนพยายามที่จะทำให้เรารู้สึกถึงการผจญภัยที่เราไปที่ต่างๆ แล้วก็ไปเจอสถานที่ใหม่ ๆ ก็จริง แต่จริง ๆ แล้วเราไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะว่าสุดท้ายมันก็ตันแป๊บๆไปก็ตันแล้วเปิดครบ map แล้วนะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็ออกมาหมดแล้วขึ้นอยู่ว่าเราจะเดินไปกี่ช่องไปที่ตรงไหนเพื่อทำ action อะไรมากกว่า ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะหงายมาเลยแต่แรกก็ได้แบบวางสุ่ม random เปิดหงายไปเปิดเปิดหงายอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะลด อารมณ์ดวงเข้ามาด้วยทำให้เรามีเป้าหมายเลยว่าเราจะไปที่ไหนไปยึดที่ไหนก่อนหลังอะไรเงี้ยเราจะวางแผนได้กันว่ากลายเป็นว่าเรามันคว่ำอยู่แล้วเราก็ต้องค่อยๆเดินไปเปิดเนี่ย มันทำให้วางแผนในจุดนั้นไม่ได้นะครับ แล้วก็มันไม่ได้ให้อารมณ์ explore เหมือนไซย่าที่แบบว่า map แม่งกว้างมากแบบเริ่มมานิดเดียวสักพักแม่งเต็มโต๊ะแล้วยังจะ explore ไปต่อได้แบบอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นมันได้อารมณ์ explore จริงแต่อันเนี้ยอย่างที่เห็นเนี่ยแบบมันมีน้อยมากอะแล้วเราเดินได้ทีแบบ3-4ช่องหลังๆเงี้ยแป๊บเดียวก็ไปทั่วแล้วพอทั่วปุ๊บเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วแล้วจังหวะที่ไปจนทั่วเนี่ยคือแต้มแต่ละคนก็ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะครับยังไม่รู้สึกว่าใกล้จบเลยนะครับนั่นก็คือข้อเสียแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่อง replayability นั้นไม่ต้องห่วงเลยครับ สูงมากๆเลยนะครับ อย่างการ์ด Companion เนี่ยสายนึงเนี่ยแค่สีแดงเนี่ยทุกใบก็จะไม่ซ้ำกันเลย มีความสามารถพิเศษอะไรที่unique ต่างกันเลยนะครับ รวมถึงเนี่ยยังมีสีฟ้าอีกยังมีสีเหลืองอีกนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีไอ้พวกไอ้ trait ที่เป็นแต้มตอนจบเกมที่มีหลากหลายมากๆ ไม่ใช่แต้มตอนจบเกมเป็นแบบความสามารถพิเศษที่หลากหลายมากเป็น passive แล้วก็ relic ก็หลากหลายมากๆ ที่แบบว่าเฮ้ยใช้ได้แค่3ครั้งแต่ละอันเนี่ยก็ powerful มากๆ รวมถึง monster ด้วยนะครับไอ้เรื่อง replayability เนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องโมดูลเลยไม่ใช่เยอะเพราะโมดูลแต่เยอะเพราะแค่การ์ดมันนี่แหละนะครับทำให้เราเล่นแต่ละรอบเนี่ยสำหรับการ์ดเริ่มมาแต่ละเกมก็ทำให้เราได้อารมณ์ใหม่ๆ เจอความสามารถใหม่ๆ แล้วก็ต้องมา adapt ในแต่ละเกมที่เราเล่นด้วยนะครับ ถ้ายังไม่พอจริงก็มีการ์ด pet ด้วยจะเป็นการ์ดแบบว่าสัตว์เลี้ยงที่เราสามารถเอามาให้ companion เราได้แล้วเหมือนเราอัปเกรด companion ตัวนั้นให้มีความสามารถพิเศษเยอะขึ้น พอเรา activate ปุ๊บเนี่ยมันจะได้ทั้งความสามารถของ companion ตัวนั้น และความสามารถสัตว์เลี้ยงไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีการ์ด item การ์ด quest การ์ดอะไรอีกที่ยังไม่ได้ใส่เข้ามา ซึ่งถ้าใส่หมดเนี่ย replayability อย่างนั้นก็สูงมากๆนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมเพิ่งคิดได้ก็คือว่า range ของเกมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์กำลังดีนะครับ ไม่ได้ยืดเยื้อจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้รวบรัดจนเกินไป ผมรู้สึกว่าจบกำลังดีมากๆเลย โดยที่มันมีเงื่อนไขนี้ก็จริง แต่ว่าแต่ละเงื่อนไขเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้ทำยากจนเกินไป ยิ่งหลังๆมันจะยิ่งเปิดมาเยอะมากจนมันจะมีสักคนหนึ่งอ่ะที่โดนอันเนี้ยนะครับ แล้วก็ทำให้เกมจบไปนะครับ ชอบชอบไอเดียตรงนี้มากๆเลยทำให้เราไม่สามารถกำหนดได้ว่าเฮ้ยมันจะจบหรือยังวะ แต่เราก็ยังพอเดาอยู่คร่าวๆได้เฮ้ยมันน่าจะใกล้แล้วล่ะมีคนใกล้อันนี้แล้วขึ้นอยู่ว่าคนคนนั้นอ่ะเขาจะปิดเกมเมื่อไหร่ ซึ่งการที่ทำตามไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่ง strategy ที่เราพยายามทำให้มันปิ่มๆไว้ แบบทำให้โอเคกูใกล้ได้ดีแล้ว แต่เรายังไม่ทำให้มันได้ จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยแต้มกูนำแล้วเนี่ยกูมาทำนี้ปึ้งแต้มกูเด้งปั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 งอ่ะแล้วค่อยมาทำนี้ปึ้งเพื่อตัดจบในอีกรอบหนึ่งคือชอบชอบ strategy ตรงนี้มากๆเลย เรื่องการจบเกมของเกมนี้นะครับ ส่วน Production ก็อย่างที่เห็นครับ คือดูดีมากๆ ยกเว้นในตัวเนี้ยนี่ไหนวะ อ้าวหายไปไหนแล้ววะ ไอ้ธงเหล็กของเราอ่ะ ไอ้ตัวเดินของเราอ่ะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า มันไม่ได้อินอ่ะ มันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นตัวเราอ่ะนะครับ คือผมรู้สึกว่าถ้าเป็น miniature มาเดินมันน่าจะเท่กว่า โดยที่ miniature เขาดันไปใช้กับไอ้ Monument ซึ่งเป็นโหมดที่ไม่มีใครเล่นเลย กลายเป็นว่าเหมือนเอามาแค่เพื่อ paint และตั้งโชว์ ไม่ได้ใช้เลยยกเว้นจะมาวางประดับเฉยๆ คือเท่าที่ไปถามหรือว่าดูหลายๆ คนเล่นอะไรเงี้ยครับแทบไม่มีใครใช้ระบบ Monument เลย แล้วกลายว่ามันเป็น cost ที่เสียไปกับมันเยอะมากกลายว่าเกมมันแพงโดยใช่เหตุพูดง่ายมันควรจะทำกล่องเล็กแล้วมาขายที่แบบไม่ต้องมี miniature มีแค่โหมดเนี้ยก็พอแล้วแล้วขายแค่แบบ 2,000 บาทอะไรเงี้ย น่าจะได้ประมาณนั้นนะครับ 2,000 บาท เพราะมันก็มีแค่ tile มีบอร์ด มีการ์ด มี cube แค่นั้นเอง ไม่ต้องให้ไอ้เหล็กนี้มาก็ได้ครับ ไม่ได้รู้สึกดีมันเลยนะครับ นั่นแหละ นี่เป็นสิ่งที่อยากจะบ่นเกมนี้คือมัน over production มาก รวมถึงไอ้เหรียญที่วางมุมเนี่ยที่บอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าไปถึงตรงนั้นแล้วอ่ะให้พลิกเหรียญแล้วก็หยิบ end game trigger เพิ่มมาอีกใบหนึ่งทำให้เกมมันจบได้ไวขึ้นเนี่ย ไม่ต้องวางก็ได้จริงๆเราก็แค่เขียนมาในคู่มือว่าถ้ามันถึง 30 มีใครก็ตามถึง 30 แต้มเปิดเพิ่มอีกใบหนึ่งมีใครก็ตามถึง 45 แต้มเปิดเพิ่มอีกใบหนึ่งถึง 60 แต้มเปิดเพิ่มอีกใบหนึ่งอะไรเงี้ย เขียนแค่นี้ก็ได้ เพราะว่าในไอ้บอร์ดเนี่ยมันก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วมันไฮไลท์เลข 30 เลข 45 เลข 60 ไว้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเหรียญเนี่ยเก็บใส่กล่องไม่ต้องวางก็ได้ แต่ว่ามันจะมีตัวเสริมบางตัวที่มันทำให้เราไม่ใช่แค่ตัวเสริมบางตัว มันจะมีเรื่องการแต้มลดด้วยไงนะครับ เหมือนเขาก็เคยแค่แบบว่าเอาไว้ให้กันลืม สมมุติแบบเราเคยเลยมาไปแล้วมันพลิกไปแล้วใช่ไหมมี end game scoring มาแล้วแล้วเราดันแต้มลบไปอีกจะได้รู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราเคยได้ไปแล้วนี่น่าจะเป็นสิ่งที่เขาต้องการที่จะใช้กับไอเหรียญเนี่ยแต่มันคือเหรียญเหล็กเลยนะเว้ยแล้วมาใช้แบบรู้สึกไม่ได้คุ้มมันเลย ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นเกมที่ over production มากมากนะครับ ก็รอลุ้นครับ รอดูว่าเวอร์ชัน retail เนี่ยเขาจะสามารถทำ cost ได้ประมาณ1,800 2,000 หรือเปล่า โดยที่ตัดอะไรที่ผมบอกไปนะครับ เกมนี้ครับ Vindication ครับ Zemaki Gaming ครับเกมที่ดีครับเล่นสนุกมากนะครับ เพลินๆ แต่ถามว่ารู้สึกอยากเล่นเรื่อยๆไหมก็ไม่ได้อยากเล่นเรื่อยๆ ขนาดนั้นนะครับ แต่ใครชวนเล่นมีสัก 3 คนเล่นก็ได้ scale player ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เยอะไปแม่งรอนานมากน้อยไปก็ interaction น้อยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ บ๊ายบายครับผม